สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลานวัตกรรมของท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Innovative Variety ครับ รายการที่สร้างสรรค์จินตนาการ รายการที่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ รายการที่สร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับ มีคำกล่าวของท่านผู้รู้ท่านหนึ่งกล่าวว่า หากไม่ละสายตาจากชายฝั่ง อย่าหวังว่าจะได้เห็นท้องทะเลใหม่ นั่นเป็นคำกล่าวที่เป็นงานสร้างสรรค์ของนวัตกรรม บรรยากาศในการสร้างสรรค์นวัตกรรม บรรยากาศในการสร้างงานใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ครับ สถาปนิก ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงทำอะไรได้มากมายทำไมเขาถึงมีกรอบคิดที่กว้าง ทำไมเขาถึงสามารถทำทุกอย่างให้เป็นไปได้ทำไมความคิดเหล่านั้นถึงเกิดขึ้น เฉพาะในรั้วมหาลัยเท่านั้นหรือ วันนี้เราพาท่านกระจายเข้าสู่ชุมชน กระจายความรู้ทางด้านสถาปนิก ความคิดสร้างสรรค์เข้าสู่สังคม คนที่จะมาให้ข้อมูลกับเราครับ ท่านคือคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มามอบความรู้ให้กับเราจากรั้วมหาวิทยาลัยส่งถึงบ้านมอบถึงชุมชน หลังจากนั้นเราจะพาท่านไปพบกับการผลิตผลิตภัณฑ์เซรั่มจากรังไหม แน่นอนครับ คนที่ต้องการดูแลผิว คนที่ต้องการรักษาผิวพรรณให้อ่อนวัย ให้ดูเด็ก ให้ดูสดใสตลอดเวลา เรามีผู้เชี่ยวชาญมาผลิตสินค้าชิ้นนี้ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญจากวิทยาลัยแพทย์แผนไทย ท่านคือดร.ไฉนน้อยแสงครับ มาเล่าให้กับเราฟังว่า รังไหมนั้นมีประโยชน์กับผิวพรรณยังไงบ้าง และสุดท้ายครับเป็นช่วงโครงการ 84 ชุมชน ตอนการผนึกภาพบนวัสดุและกระเป๋าอเนกประสงค์เพื่อลดโลกร้อน แน่นอนครับเรื่องราวพวกนี้เรามาช่วยกันครับ โดยคณาจารย์จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มาเล่าให้กับเราฟัง มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรม วันนี้ครับเราเตรียมเรื่องราวทั้งหมดไว้ให้กับท่านผู้ชม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริงหรือเปล่า บรรยากาศที่เราจะสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ มันเกิดขึ้นได้จริงครับ ตามเรามาครับ เราเตรียมเรื่องราวเหล่านี้ไว้ให้กับท่านผู้ชมแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ วิถีชีวิตของสังคมไทย วิถีชีวิตของเมืองไทย ในระดับประเทศและระดับโลก สถาปัตยกรรมเป็นสิ่งที่อยู่คู่ควรกับสังคมไทยมานาน เป็นสิ่งที่อยู่และพัฒนากันไปตลอดเวลาครับ วันนี้ Innovative Variety พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาท่านมารู้จักกับผู้นำองค์กร ผู้ที่มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับทางด้านสถาปัตย์ พาท่านไปรู้จักกับวิสัยทัศน์การพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัติในยุค globalization พาท่านไปรู้จักงานวิจัยงานการพัฒนาสังคมของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวัลย์ วรรธโนทัย สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาร่วมรายการ Innovative Variety ของเรา อาจารย์ครับ ทำไมต้องเรียนสถาปัตย์ครับอาจารย์ครับ
ตอบอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ครับ
ใจรักค่ะ
ใจรักนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีใจรักเรียนได้ไหมครับอาจารย์
คือถ้ามีใจรักก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าการเรียนสถาปัตย์จะต่างจากศาสตร์สาขาอื่นอย่าง เห็นได้ชัดมากค่ะ
เช่นอะไรครับอาจารย์
คือต้องมีวิธีคิดซึ่งอาจจะพูดง่ายๆว่าต้องนอกกรอบนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องมองทุกอย่างให้เป็นสิ่งสวยงามให้ได้
ครับ
แล้วก็ต้องทำชีวิตให้ร่าเริงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าสถาปัตย์จะต้องคือทำได้ทุกรูปแบบค่ะ
แสดงว่า ผมต้องวาดรูปได้หรือเปล่าครับ
คือก็มีส่วนสำคัญค่ะเพราะว่าการจะสื่อความคิดออกให้กับผู้อื่นได้เห็นก็จาก
ถือ มีส่วน นะครับ
ฝีมือของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอาเป็นการสื่อเป็นการถ่ายทอดให้คนเห็น
ค่ะ
อาจารย์ครับผมเห็นแต่ละงานที่เป็นงานสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานด้านบันเทิงงานด้านการสร้างสรรค์ต่างๆ ส่วนใหญ่พื้นฐานการศึกษาของคนที่ผมจบสถาปัตยกรรมศาสตร์ทั้งนั้น
ค่ะ
อะไรทำให้เขาคิดสร้างสรรค์ได้ขนาดนั้นครับอาจารย์
เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าสถาปัตย์ต้องคิดอยู่นอกกรอบเสมอเหมือนกับการจะออกแบบอะไรก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
เรามองในรอบตัวเรา360องศาเนี่ยทุกอย่างเป็นงานออกแบบทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยสถาปัตย์หรือคนที่เรียนทางด้านนี้จะต้อง
ครับ
มองทุกอย่างให้เป็นสิ่งสวยงามให้ได้แล้วก็ต้องสามารถ
ครับ
create งาน
ครับ
ทุกชิ้นทุกไม่ว่าเศษอะไรก็ตามเศษวัสดุทุกอย่างต้องสามารถดัดแปลงให้เป็นงานออกแบบให้ได้ค่ะ
คือต้องสามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีฝึกคิดยังไงไหมครับสำหรับบัณฑิตที่เข้ามาใหม่ๆ สมมุติจบม.6 มาเพียวๆเลย อยากเป็นสถาปัตย์อยากเป็นสถาปนิก
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเรามีขบวนการพัฒนาพวกนี้ด้วย
ก็คือพูดง่ายๆว่าเข้ามามันก็มีวิชาตั้งแต่พื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มขีดขีดเขียนเขียนเริ่มแสดง
ครับ
แนวความคิด
ครับ
เริ่มก็ กิจกรรมต่างๆก็เอื้ออำนวยในงานสถาปัตย์ทั้งหมดค่ะ
ครับ แสดงว่าบรรยากาศที่คณะและที่มหาวิทยาลัยสำคัญมาก
ค่ะ คือเด็กสถาปัตย์ที่นี่ส่วนใหญ่เข้ามาก็เจอกิจกรรมอาจจะค่อนข้างจะเยอะกว่าคณะอื่นนิดนึงค่ะ
ครับที่ผมเห็นบ่อยๆชัดๆคือตีกลองทำไมสถาปัตย์ต้องตีกลองครับอาจารย์
ค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์คู่กับคณะมาตั้งแต่เปิดคณะแล้วค่ะแล้วก็
ตั้งแต่เปิดคณะ
สถาปัตย์ทั่วประเทศก็ส่วนใหญ่จะมีกอง แบบเดียวกันค่ะ
ครับ แล้วเรามีวิธีคัดคนตีกลองยังไงครับ แล้วเราตีแล้วเขาได้อะไรบ้าง
คือก็เป็น สื่อเป็นแค่ไงถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นแล้วก็
ครับ
การตีกลองก็ฝึกเขามีสมาธิฝึกกำลังของเขาแล้วก็ฝึกเขาเรียกจิตวิญญาณของเขาเรียกไงการตีกลองนี่เป็นการสร้างให้เขาเกิดพลังในการสร้างสรรค์หรือเหมือนกับว่าฮึกเหิมในการที่จะ
ครับ ครับ
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
หรือกิจกรรมอะไรก็ตามส่วนใหญ่สถาปัตย์ก็ต้องเหมือนนำชัยด้วยกลองเสมอ
อืมให้ฮึกเหิม
ค่ะ ค่ะ
ครับจะไปรบทัพจับศึกอะไรก็ขอกลองไว้ก่อนเสียงดังไว้ก่อนมีกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าการเรียนที่นี่เน้นการสร้างสรรค์แม้เด็กจะทำผิดเราก็
ค่ะ
จะไม่บอกว่าผิดซะทีเดียว
ค่ะ
อย่างนั้นไหมครับอาจารย์
คือมันอย่างที่บอกแล้วแต่มุมมองค่ะส่วนใหญ่เราเน้นความคิดซึ่งอย่างที่บอกว่าให้คิดอะไรก็ได้ที่
ครับ ครับ
เป็นวิธีคิดซึ่งต้องไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม คิดที่ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งจิมก็ตอบโจทย์ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ อาจารย์ครับ นวัตกรรมที่เราเห็นในงานสถาปัตย์เห็นที่นี่สอนสองสาขาวิชาคือสถาปัตยกรรมหลักและก็ภายใน
ค่ะ
ครับ อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับสองด้านนี้ยังไงบ้าง
คือสถาปัตยกรรมหลักก็เป็นตัวอาคารซึ่งเด็กคือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วสองสาขานี้แทบจะแยกออกจากกันแทบจะไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าในวิชาชีพจริงๆแล้วทำงานร่วมกันมาตลอดคือพูดง่ายๆว่า
ครับ ครับ
บางทีสถาปัตย์ภายในก็ไปทำงานล้ำเส้นไปในตัวสถาปัตย์หลักบางครั้งสถาปัตย์หลักก็มาแย่งงานสถาปัตย์ภายในคือพูดง่ายๆว่าสองสาขานี้แทบจะเรียนร่วมกันแล้วก็เพียงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
ความรับผิดชอบมันอาจจะแตกต่างกันระหว่างภายในภายนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยแยกจากกันแทบไม่ออก
อืม เอาเข้าจริงๆก็คือ
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆสามีภรรยากันนะฮะเป็นคนคนเดียวกัน
ได้ค่ะ
ต้องมีความคิดที่รวมกัน
ค่ะ
สมมติไปนอกเรื่องนิดหนึ่งถ้าเกิดสามีและภรรยาเป็นสถาปนิกทั้งคู่มาจะดีไหมครับอาจารย์ถ้าอย่างนี้
มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
ดีอย่างเสียอย่างอีกนะครับ <laughs> ได้ความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับเห็นสถาปัตยกรรมของที่นี่มีงานวิจัยมากจริงๆครับอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับที่ออกสู่สังคมและพัฒนาสังคม
คือที่ส่วนใหญ่งานของที่นี่เราจะทำทางด้านเหมือนกับช่วยผู้ด้อยโอกาสอย่างเช่นเราก็จะมีงาน
ครับ
ออกแบบเขาเรียกอะไรนะ ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมอง
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเก้าอี้หรือของใช้ต่างๆเนี่ย คนปกติก็สามารถนั่งเก้าอี้อย่างที่เรานั่งได้
แต่เขา
แต่สำหรับเด็กสมองพิการเนี่ยความเจริญเติบโตเขาจะแตกต่างจากเราคือเขาไม่สามารถชันคอขึ้นมานั่งได้หรือหลังขึ้นมาตรงได้
อื มครับ
เดินได้ทุกอย่างก็ต้องออกแบบพิเศษสำหรับเขาซึ่งอันนี้ก็เป็นงานวิจัยของคณะอย่างหนึ่งค่ะ
แสดงว่ากว่าจะเกิดงานชิ้นนี้ขึ้นมาเราต้องส่งนักศึกษาและอาจารย์ออกไปลงพื้นที่เพื่อได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการผลิต
ค่ะ คือเราก็ไปที่มูลนิธิ
ครับ
เด็กสมองพิการซึ่งเขาที่เราลงไปทำงานวิจัยแล้วก็
ครับ อืม
ไปคุยกับทาง คุณหมอที่เป็น ประธานมูลนิธิ
ครับ
ซึ่งท่านจะเล่าเกี่ยวกับว่าเด็กสมองพิการมีลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผู้ปกครองเราก็จะเห็นเด็กที่พิการจริงๆว่าเขาต้องการยังไง
อืม ครับ
บางคนยังพูดไม่ได้บางคนหยิบช้อนไม่ได้ ให้นักศึกษาก็ไปฟังสรุปทั้งหมดแล้วก็วัดตัวเด็กแล้วก็กลับมาออกแบบแล้วทางอาจารย์ก็คลี่คลายแบบให้แล้วก็
อืม
ไปส่งมอบงาน
แสดงว่าเก้าอี้ของใครของมัน
ของค่ะคืออันนี้จะไม่มีขายทั่วไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้า
อืม
ผู้ปกครองซึ่งมีบุตรหลานที่เป็นอย่างนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้คือเก้าอี้จะหาซื้อไม่ได้เพราะเก้าอี้ที่มีขายทั่วไปก็จะเป็นเก้าอี้ที่
ครับ
ปกติที่คนนั่งทั่วไป
ครับ
ซึ่งเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ด้อยโอกาสแต่ว่าไม่มีคนเข้าไปดูแลตรงนี้เพราะว่าถ้าสมมติจะสร้างแต่ละตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายต้นทุนจะสูงมาก ดังนั้นเราก็ รับใช้ตรงนี้ได้บางส่วนค่ะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนติดต่อเข้ามาอยากให้ไปทำให้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังมีความต้องการสูงค่ะ
ครับ ครับ ผมเริ่มเห็นความคิดสร้างสรรค์เห็นนวัตกรรมผมเริ่มเห็นความสุขแสดงว่าคนทำงานชิ้นนี้ต้องมีความสุขมากเมื่อเห็นเขาได้ใช้สิ่งที่เราประดิษฐ์และคิดขึ้น
ค่ะ คือเด็กไปตอนแรกฟังบีฟแล้วไปเห็นเด็กนักศึกษาก็หลายคนก็ร้องไห้คือก็ทำให้เขาสะท้อนถึงชีวิตซึ่งเกิดมาที่ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ เป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจารย์ครับนอกจากงานที่ทำเก้าอี้แล้วมีงานชิ้นไหนอีกไหมครับที่ออกสู่สังคม
ก็ที่มีอีกอันหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดก็คือผู้สูงอายุที่เราไปออกแบบคือเป็นงานวิจัยของทางสสส.
ครับ ครับ
ซึ่งไปออกแบบให้กับบ้านผู้สูงอายุแล้วก็คือ ปรับปรุงบ้านแล้วคือเราทำตัวอย่าง ไปประมาณ 3-4 หลังค่ะแล้วก็
ครับ
ไม่ใช่ของสสส.โทษของการเคหะแห่งชาติ อันนั้นของผู้สูงอายุแล้วตอนนี้หลังจากของผู้สูงอายุแล้วเนี่ยงานที่คณะรับมาที่โดดเด่นก็คืองานของโครงการกำลังใจ ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาซึ่ง เริ่มทำมาตั้งแต่ปี53ค่ะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน 57ก็จากโครงการแรกก็จะเป็นปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมในสังคมเรือนจำก็คือเหมือนกับไปพัฒนา
53 ครับ ครับ
คุณภาพชีวิตให้กับผู้ต้องขังให้เขามีความเป็นอยู่ดีขึ้นถึงแม้เขาโดนจำกัดพื้นที่ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแต่ว่าความเป็นตัวตนเขาหายไป
อืม
เราก็เข้าไปจัดกิจกรรมทำทุกอย่างให้เขาเหมือนกับมีความเป็นตัวตนกลับมา
ครับ
คือมีกำลังใจที่จะอยู่ไปในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นงานฝีมือที่อาจารย์วางอยู่บนโต๊ะนี้
ค่ะ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เห็นอาจารย์บอกไปทำที
อัน่นี้เรือนจำกลางราชบุรีค่ะ
ราชบุรีมีราชบุรีกับที่ไหนไหมครับอาจารย์
ค่ะ ที่โครงการวิจัยลงจะมีที่เรือนจำกลางอุดรธานี
อุดรธานีกับราชบุรีนี่เป็นภาพอะไรครับอาจารย์
ค่ะ เป็นออริกามิค่ะอันนี้คือตัว
โอเค
ต้นแบบ
อ๋อครับ
เป็นการพับเศษกระดาษ
ครับ
แล้วก็มาต่อกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้เราจะอยู่ในเป็นการบริการวิชาการแล้วก็อยู่ในการเรียนการสอนของคณะในวิชา graphic design ค่ะ
Graphic design ครับผมขออนุญาตอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่าข้างหลัง
ค่ะ
ที่เขียนไว้ในภาพนี้นะครับผลผลิตของความหวังและความปิติผู้ต้องขังคนหนึ่งกล่าวว่าการทำงานนี้ช่วยให้เราได้ค้นพบตัวเองงานนี้ทำให้เรารู้สึกถึงความสงบของจิตใจ งานฝีมือของผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางราชบุรีนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ ท่านคณบดีได้เล่าให้เราฟังแสดงว่าแม้เขาจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมของเรือนจำแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ที่อาจารย์และนักศึกษาเข้าไปมอบให้นี่เขาก็สามารถสร้างได้
ค่ะ
ผมว่าส่วนหนึ่งเขาได้เปรียบเราคือเขามีสมาธิในการทำนะครับ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ครับ
คือ อย่างที่บอกบางทีบางครั้งการออกแบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่คณะแต่บางคนเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานเดิมแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวแล้วเขาอาจจะ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่น
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นชาวบ้านซึ่งงานออกแบบชิ้นนี้เนี่ยเราได้จากผู้ต้องขังจาก เรือนจำจังเกาะสมุยค่ะ
แสดงว่าความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสามารถสร้างได้ถ้ามีคนชี้นำทางที่ถูกต้อง
คือเหมือนกับเอาความสามารถของเขาออกมา
ครับ
ฮะ
เขามีแต่เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ค่ะ
อืมครับ
อย่างเช่นคนที่ออกแบบอันนี้จะเป็นชาวบ้านซึ่งเขามาจากภาคอีสานแล้วไปติดคุกที่สมุย
ครับ ครับ
แล้วก็
ชิ้นไหนนะครับอาจารย์
ชิ้นเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เราก็ให้ตารางเป็นกระดาษ
ครับ
เป็นตารางเป็นเหมือนจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็บอกว่า ลองคิดรูปอะไรก็ได้แล้วโดยวิธีการไม่ต้องใช้เส้นแต่ใช้สีแจกสีให้เขาระบายสีปรากฏเด็กคนนี้เขาก็ระบายเป็นรูปครุฑ
อืม อืม
ซึ่งเขาก็ออกมานำเสนอว่า เด็กๆเขาอยู่มาจาก ทางภาคอีสานของประเทศไทยแล้วก็ ชีวิตในครอบครัวเขาอยู่กับการทำผ้ามัดหมี่มัดย้อมเขาก็เลยคุ้นกับลายครุฑซึ่งจะเป็นพื้นฐานดั้งเดิมปู่ย่าตายายที่ ชาวบ้านจะทอผ้ามัดหมี่เป็นลายครุฑอยู่แล้วอะค่ะทำให้เขา เอาความคิดที่เขาประสบการณ์ที่เขาสั่งสมเห็นมาทุกวันมาลงสีในกระดาษ
ครับ
พอลงเสร็จเราก็ได้ไอเดียเอาอันนี้กลับมาเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ใส่สี แล้วเราก็ เอาไปสอนให้นักโทษที่ราชบุรีเป็นคนเสียบกระดาษอันนี้ขึ้นมาค่ะ
แสดงว่าความคิดสร้างสรรค์นี้ถ้าเกิดเรายิ่งมีคนเยอะมาจากหลากหลายอาชีพความครอบครัวที่แตกต่างกันยิ่งเป็นประโยชน์
ค่ะมันจะได้แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ครับ เห็นบอกมีสอนนวดสอนโยคะด้วย
ค่ะ
ครับ
มีหลายกิจกรรมไทยเก๊กมีทุกอย่างค่ะ
ครับ ฮะใช้สถาปัตย์เข้าไปช่วย
สถาปัตย์เป็นตัวหลักค่ะ
ครับแสดงว่างานที่นี่ก็คือให้บัณฑิตและอาจารย์นี่ออกนอกพื้นที่ตลอด
เป็นการ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
งานวิจัยบริการวิชาการแล้วก็
ครับ
คือ ทำไปด้วยกันใน
ครับ
อย่างที่บอกอาจารย์เรามีน้อยก็เลยทำทุกอย่างค่ะ
อ๋ออาจารย์ครับถ้าให้ผมวาดภาพบัณฑิตที่เรียนที่นี่5 ปี
ค่ะ
จบไปนี่เขาจะเป็นคนยังไงครับอาจารย์
คืออย่างที่บอกว่าเราเน้นคืออย่างที่อาจจะส่วนใหญ่มาจากสังคมอาจจะระดับล่างนิดนึงก็ทำให้เขาเนี่ยไม่
ครับ
ไม่เลือกงานแล้วก็จะติดดินแล้วก็จะไม่ถือตัว ก็ทำให้บัณฑิตที่นี่จะได้งานเกือบ 100% เพราะความที่เขา ไม่เกี่ยงงานงานอะไรก็คุมงานก่อสร้างอยู่สำนักงานหรือจะ
ครับ
ได้ทุกรูปแบบค่ะ
แสดงว่าการเรียนการสอนที่นี่สอนเขาให้ทำทุกอย่าง
ค่ะ
ครับแต่ร้อนฝนตกอยู่ได้หมด
อยู่ได้หมดค่ะ
<laughs> ครับ อาจารย์ครับ ช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์วันนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมบ้างครับอาจารย์
คือก็ฝากถึงบุตรหลานของท่านที่ใครอยากจะเรียนสถาปัตย์นี่ก็อย่างที่บอกว่าขอให้เขามีใจรัก
ครับ ครับ
แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาทางคณะก็จะหาความสามารถเขาออกมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาอยู่กับเรา5 ปีเราสามารถหล่อหลอมเขาเป็นสถาปนิกที่ดีได้ในอนาคตค่ะ
ครับ แผนกเค้น <laughs> ท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นวางบนโต๊ะนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของงานด้านสถาปัตยกรรมที่อาจารย์ธีรวรรณนะครับท่านคณบดีได้นำมาให้เราดูนะครับอาจจะยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามีเยอะมากแต่ด้วยเวลาที่เรา มีจำกัดนะครับอย่างเช่นตัวอย่างของรูปบัณฑิตนะครับซึ่งมีทุกคณะนี่ก็ให้ผู้ต้องขังทำนะครับแล้วเราก็เปิดโอกาสให้งานเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบเข้าไปพัฒนาผู้คนที่ยังขาดโอกาสที่ยังอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเราไปเติมอะไรให้กับเขาเติมสิ่งดีๆให้กับเขาจบมาเขาก็มีอาชีพทำ
ค่ะ
วันนี้นะครับด้วยเวลาจำกัดแต่ได้ความรู้มากมายขอบคุณท่านคณบดีอาจารย์ธีรวรรณ วัฒโนไทยสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ